เคยคิดไหม ถ้ามีคนจำนวนหนึ่ง แต่งกายด้วยชุดลายเดียวกัน ไปให้บริการข้าวคลุกกะปิ ให้กับผู้คนที่ไม่รู้จัก มีความงดงามอย่างไร ข้าวคลุกกะปิ แสดงออกถึงความตั้งใจ ความอดทน ความพิถีพิถัน คุณภาพ และการรังสรรค์รสชาติ ความใส่ใจในรายละเอียดขององค์ประกอบ และการเลือกแพ็กเกจ กลุ่มคน แสดงถึงมิตรภาพ ความเสียสละ น้ำใจ แบ่งปัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วัฒนธรรมขององค์กร และทีมเวิร์ก หากเราเข้าใจถึงพลังด้านบวก และเลือกที่จะมองมัน เราก็จะเจอแต่รอยยิ้มและมิตรภาพของผู้ที่ได้รับเสมอ ขอบคุณในทุกๆพลังและความตั้งใจที่มาร่วมมือกันในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ใหญ่มักจะไว้วางใจและมอบโอกาสให้เสมอ เราทำได้และมักจะทำได้ดี ขอบคุณครับ